สวัสดีอาจารย์ สวัสดี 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 เอวีศักดิ์ ใช่ ศักดิ์ ได้ไหม ได้ไหม ตัว A กับตัว V ช่องมันช่องเราอะ ไหนคนไหนผู้ดำเนินรายการ อดิศักดิ์ ธานีเนียม บุญล้อม ด่านขุนทด เสถียร สิมศรีเหมือนเดิมใช่ไหม ดูนะอาจารย์นะ พระปรมาภิไธย ผมเคยขากเสลดเสร็จแล้ว เพราะลายเซ็น จะกวนตีนได้อีหล่านะ ที่อ้ายเอาตัวเข้ามาอยู่ในเฮ็ดงานนำ ตัวไล่ออก เขาไล่ตัวออกแล้วนะ นะ เงินเดือนเอาอยู่ธนาคารทหารไทยนะ นะ เดี๋ยวอ้ายสิแชร์ไปอัยการสูงสุดหม่องใดก็ได้ อ้ายฟังมาเมื่อกี้นะ ข้องใจว่าอะไร เงินฝอยทอง โกมุท ทีฆธนานนท์ ฮะ ไทยสกลนครเฮ้ย ฮะ ข้องใจว่าจุฑารัตน์ ฤทธิ์ฤาไชย ข้องใจวะ กูฟังมาเมื่อกี้นี่ รู้จักคอมมอนลอวะ อาจารย์ยังบ่รู้จักเด้ คอมมอนลอมันหยังอะ อาจารย์ยังรู้จักอยู่ว่าคอมมอนลอ เขาเอาเฮ็ดมาใส่สำนักงานอัตโนมัติ เพื่อที่จะพูดอย่างเดียว สั่งอย่างเดียว แล้วก็ปฏิบัติตาม ไม่ใช่ว่าเขียนกฎหมายมาด้วยตีน จำไว้ อาจารย์นนทบุรี กฎหมายคอมมอนลอคือกฎหมายอัตโนมัติ สำนักงานอัตโนมัติ ไอ้พวกนายทุนนี่มันให้ทุนมา ให้คนไทยมา เย็ดแม่งไอ้ควาย